กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ดูพยากรณ์แบบบ้านๆในคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันพุธด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพยากรณ์แบบบ้านๆนะคะ ในวันนี้นะคะบุ๊กได้ออกมาข้างนอกสถานที่นะ แต่ว่า ไม่สามารถให้ดูแบบ เอ่อเขาเรียกว่าพื้นที่รอบๆได้นะคะ เพราะว่ากล้องมันได้มันได้ประมาณนี้เนาะความกว้างของกล้องเนาะ นะคะบุ๊กก็ เรียกได้ว่าช่วงนี้หนาวมากเนาะ <laughs> อากาศเย็นนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีลมนะคะ บุ๊กก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ มาหาแดดมั่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อว่า เราจะได้มีพลังงานในการทำนายที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มารับพลังจากธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆที่ได้ยินเสียงนกเสียงลมนะคะ หรือเสียงไม้ไหวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้สึกซึมซับ ไปด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นการทำนายรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์แรกนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ นะคะ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหกสี่เนี่ยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธบ้างนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่เกิดวันพุธเนี่ยนะ แรกๆหลักๆเลยนะคะ ที่บุ๊กเห็นเนี่ยเป็นราชินีพระจันทร์ขึ้นมาใบแรกนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะอ่าเป็นในลักษณะของ หญิงสาวนะคะที่ มีความลับนะคะ มีความซ่อนเร้นนะคะ มีเรื่องราวที่ต้องปิดบังนะคะ หรือนะคะเพื่อนๆเนี่ยกำลังเก็บงำความลับ ของใครบางคนเอาไว้นะคะ เป็นความลับทางการงาน เป็นความลับ อของลูกค้านะคะ เป็นความลับที่บอกใครไม่ได้นะคะ แม้แต่คนที่ไว้ใจนั่นเองนะ ทั้งความลับของตัวเองและความลับของผู้อื่นนะคะ ในลักษณะนี้นะ แล้วก็นะคะ บางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย ต้องเก็บความลับของลูกค้าเอาไว้อยู่แล้ว ทีนี้มาดูในเรื่องของ อ่า ทีนี้มาดูในเรื่องของ การเรียนกันบ้างนะคะ เพื่อนๆวันพุธการเรียนของเพื่อนๆวันพุธเนี่ยนะคะ บุ๊กมองเห็นนะว่าจากหน้าไพ่นะคะ เพื่อนๆเนี่ย ใครที่คิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปในต่างจังหวัดเนี่ย อันนี้บอกเลยว่า <coughs> ได้ไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย เพื่อนๆ เป็นลักษณะของการใช้เส้นสายนะคะ ที่จะได้เข้าเรียนนะคะ เป็นเหมือนกับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ เราต้องอาศัยความพยายามและความอดทนของเราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะคะ มันต้องอาศัยเส้นสายนะคะ อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆนะต้อง ใครที่เคยทำตัวไม่ดีกับผู้ใหญ่เอาไว้อะนะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องเข้าไปปรับความเข้าใจนะคะ เพื่อที่ว่าท่านเนี่ยจะได้ช่วยเราได้นะคะ แล้วก็ อาจจะได้รับทุนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ขอทุนเอาไว้นะ นักเรียนนักศึกษานะคะ การเรียนจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ขอให้ขยันนะคะ เรียนต่อไปนะคะ ให้สมกับที่ผู้ใหญ่เขาช่วยเหลือหรือว่าได้ทุนไปนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ไพ่บอกว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยเพื่อนๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก อืม จะเป็นลูกค้าใหม่นะคะ จะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นงานที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนมาได้ยังไงนะคะ ใครเป็นคนแนะนำให้ หรือว่าอ่าเป็น ลูกค้าที่แบบ อยู่ๆก็มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีก็มาจาก เอ่อ เรียกว่าเหมือนเราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีในลักษณะที่เพื่อนๆน่ะอยากจะมีมีโชคมีลาภด้วยนะคะ เพื่อนๆอยากจะมีโชคมีลาภ แต่ว่าโชคลาภในสัปดาห์นี้ของคนวันพุธเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้คุณจะเห็นหนึ่งเหรียญตรงนี้เนาะ หนึ่งเหรียญที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะ อันนี้เนี่ย เป็นโชคลาภก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะได้มากกว่านะคะสำหรับคนที่มีโชคลาภก็ยินดีด้วยในสัปดาห์นี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนวันพุธสัปดาห์นี้ยังไม่มีโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เพลาๆหน่อยนะ เรื่องการงานนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือนะคะที่เป็นธรรมนะคะ บางทีเราทำงานหนักเกินไป ทำงานหนักมาหลายอาทิตย์แล้ว ทำไมถึงส่งงานมาให้เรา ส่งงานมาให้แต่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนอื่นทำไมเขาดูแบบ ก็แผนกเดียวกันนะ ทำไมเขาดูไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขานั่งเล่นชิลเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ถ้าคุณพูด ความในใจนะคะว่า กับหัวหน้างานนะคะ ตรงนี้คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ในการที่ หัวหน้าเนี่ยจะกระจายงานให้นะคะ อืม เพราะว่าบางทีคุณคุณอ่าคนเราอ่ะมัน มีงานทำอ่ะมันดี แต่ว่ามันหนักเกินไปแล้วบางคนคือไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าเงินเท่ากัน คุณอาจจะมีความคิดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สามารถบอกหัวหน้างานได้นะคะ การทำงานต้องทำกันเป็นทีม ทำโดยคนคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นงานมันเลยมีปัญหานะคะ และมีความขัดแย้งอยู่ในอยู่ในตัวคุณ เพราะว่าคุณอ่ะยิ่งเงียบยิ่งไม่พูดนะคะ คุณยิ่งแบบว่ารู้สึกว่าคุณโดนเอาเปรียบนะคะ คุณโดนแบบ ทำงานแบบไม่มีความสุขในองค์กรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้ให้คุยนะคะกับกับหัวหน้าหรือว่ากับผู้รับผิดชอบนะคะ คุยกับฝ่ายบุคคลหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าเขาไม่รับฟังคุณนะคะ แล้วก็ในลักษณะนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย เก่งในเรื่องของการ ทำงานอ่ะนะอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆเก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ <coughs> ในใจนะคะ มีความแบบ อยากจะออกจากงานแล้วก็ กลับบ้านไปแบบทำงานที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัดซะมากกว่านะคะ เป็นในลักษณะที่แบบว่าบางบางคนนะคะ อันนี้บางคนนะคะแบบเบื่องานเหมือนกัน เพราะว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่แบบเราก็ไม่อยากพูดออกไปอะถ้าพูดออกไปแล้วมันอาจจะทำให้ให้ขัดใจกับเพื่อนร่วมงานได้ เพราะว่าบางทีคุณเองอ่ะคุณก็ยังต้องพึ่งพาเพื่อนร่วมงานอยู่ในเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะคะ ในเรื่องงานคุณก็เลยไม่พูดนั่นเองนะ แล้วก็นะคะ อ่า อันนี้เป็นสำหรับของคนที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำนะคะ เป็นชาวประมงนะคะอ่าขายของบนน้ำอย่างเงี้ยนะคะ อย่างแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพายเรือขายของแบบในในตลาดสี่ภาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ย อ่าแล้วก็มีอ่าคนที่ทำเกี่ยวกับ ผลผลิตผลไม้ผักพวกนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยอ่าจะมีนะคะจะมีการแบบได้ได้เปิดตลาดใหม่นะคะ ได้ได้แผงตลาดใหม่นะคะ แบบแบบนี้นะ จะมีคนที่ที่เขาอ่าเวลา เขาอาจจะปฏิเสธเวลาที่คุณไปเสนอเสนอฝากขายฝากร้านแบบนี้นะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย เขาจะรับสินค้าของเราเข้าไปขายนะคะ เนี่ย นะคะ จะมาทั้งงานและมาทั้งเงินในลักษณะเดียวกันนะคะ ใครที่กู้ขอกู้อยู่ก็จะกู้ผ่านนะคะ อืม อ่า เป็นในเรื่องของเงินทองด้วยนะคะ พูดในเรื่องของเงินทองกันสักนิด นะคะ อ่า เมื่อกี้พูดรวมๆไปแล้วเนาะ <laughs> อ่า เอ่อ ในเรื่องของเงินทองก็อย่างที่เห็นนะคะ มีหนึ่งเหรียญนะคะ มีเจ็ดเหรียญ แล้วก็มีสี่เหรียญนะคะ ในลักษณะที่ว่าคุณเนี่ยต้องเก็บหอมรอมริบเพื่อกับ เพื่อให้คนทางบ้าน เพื่อให้กับครอบครัวนะคะ ได้ใช้จ่ายนะคะ อ่า สามเหรียญนะคะ จะมีคนที่ช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของเงินทองนะคะ จะมีเงินทองเข้ามาแบบ ที่คุณต้องเอ่ยปากนะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าบางทีแบบ คุณไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ไปหวังกับโชคลาภนะคะ ก็เลยแบบ มีความอึดอัด แล้วก็ไม่เป็นดั่งใจในหลายๆอย่างที่คุณคิดอยากจะทำนะ แต่ตรงนี้เนี่ยนะคะ แบบ เอ่อ คุณ ถ้าคุณ คอนโทรล อารมณ์นะคะ แล้วก็ อ่า พูดกับคนที่ เขาหวังดีกับคุณจริงๆ อันนี้มัน มัน มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงิน อืม ถ้าคุณเอ่ยปากนะคะ ถ้าคุณเอ่ยปาก แล้วก็ ไพ่อุปสรรคเนี่ยไม่มีเลยนะคะ สำหรับคนวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้สู้ๆแล้วกัน เพราะว่าตอน อ่า ไพ่ในสัปดาห์นี้มันเป็น มันเป็นในลักษณะที่แบบ คุณต้อง คุณต้องสู้กับใจตัวเองมากกว่านะคะ อ่า มีการ อ่า ทำอารมณ์ให้แจ่มใสนะคะ แล้วก็ไม่หมกหมกมุ่นในเรื่องที่มันเป็นด้านลบๆจนเกินไปนะคะ คน คน คนคิดลบมันไม่ มันไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคนคิดลบเนี่ย อ่า จะเป็นคนที่มัน มันทำให้เราไม่ประมาท นะคะ มันทำให้เราไม่ประมาท นะคะ แต่ว่าไม่ควรจะคิดลบไปเสียทุกอย่างเสียทุกเรื่อง แล้วก็ เอ่อ มองเป็นลบไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ คือต้องมีความคิดที่ระแวดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่คิดโทษคิดลบกับคนอื่นนะคะ แต่ เป็นในลักษณะที่คิดแล้ว ให้ตัวเองไม่ประมาทอย่างนี้ดีที่สุดนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคนที่ทำงาน ในเรื่องของ อ่า เป็นนักกวีนะคะ ทำงานเบื้องหลังศิลปินต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีงานเข้ามานะคะ มีงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ มีลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะ อย่างนี้นะ เพราะว่าคุณ จะขยันหางานอยู่ อยู่เป็นนิดนะคะ แบบคือขยันหาลูกค้าใหม่ๆอยู่เป็นนิดนะคะ สำหรับคนที่ทำงาน เอ่อ อิสระนะคะ ฟรีแลนซ์พวกนี้นะคะ ก็จะมีคนที่รับงานนะคะ เข้ามาแบบบางคนติดต่องานให้นะคะ บางคนก็ ลูกค้าที่เคยติดต่อเอาไว้ที่แบบเขายังไม่ได้ให้คำตอบอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมา มาอ่าจ้างคุณอย่างเงี้ยนะคะ การเงินในสัปดาห์นี้เนี่ยนะ มันเป็นลักษณะที่คุณจะอ่าได้เงินจากการช่วยผู้อื่นช่วยเหลือนะคะ และนะคะเป็นได้เงินจากผลผลิตนะคะ และการงานที่คุณได้เริ่มได้สร้างเอาไว้นะคะ และก็เป็นในลักษณะที่คุณกำลังเก็บเงินนะคะ แบ่งสรรปันส่วนนะคะ เพื่ออนาคตและเพื่อครอบครัวนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นรักที่ อ่า อันนี้บุ๊กรู้สึกว่า อ่า ถ้าคุณรู้ตัวว่าเขามีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ว่าคุณตัดใจไม่ได้นะคะ หรืออยู่ๆในช่วงที่ว่าฉันจะควรจะทำยังไงดีนะคะ กับ กับผู้ชายคนนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆวันพุธนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเขามีอยู่แล้วนะคะ การผิดศีลข้อสามเนี่ย มันก็ มันก็ผิดศีลอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรารู้เราหยุดแค่นั้นพอนะคะ ถ้าผู้ชายตามตื้อตามง้อนะคะ อันนี้เราต้องใจแข็งและใจเด็ดนะคะ เพื่อนๆอาจจะตัดความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ พูดให้ชัดเจนไปเลยนะคะ อืม ถ้าเขาบอก ถ้าเขายังบอกว่าเรา เรา อ่า เราคิดมากนะคะ เขายังโสดนะคะ เขาไม่มีใครนะคะ เราต้องหาหลักฐานนะคะ อ่า มันอาจจะเจ็บปวดใจหน่อยนะคะ แต่ว่ามันดีกว่าที่เราจะต้องทน ทนทุกข์ต่อไปนะคะ มันเป็นการ การตัดเนี่ย มันจะเป็นการที่คุณเนี่ยได้เริ่มกลับมารักตัวเองและมองเห็นนะคะ คุณค่าของตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะเลิกกับเขาแล้วเนี่ย ชีวิตคุณดีขึ้นเป็นเท่าทวี อย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ มองในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บอกใครมานานนะคะ คือแอบคบกันนะคะ แต่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครนะคะ คือแบบ อ่า คุณไม่ได้มีเจ้าของอยู่แล้ว เขาไม่ได้มีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่าคุณยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่เปิดตัวนะคะ สำหรับคู่แบบนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะ อ่า จะมีการเปิดตัวนะคะ จะมีการเปิดตัวนะคะ ได้คบกันแบบอย่างถูกต้องนะคะ คู่ที่คบมานานแล้วนะคะ จะมีในลักษณะของการจดทะเบียนมั่นหมายแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถูกจด อ่า จด ได้จดทะเบียนได้แต่งงานนะคะ อืม แล้วก็ ใครที่เรียกร้องสิทธิ์เรื่องการเลี้ยงเลี้ยงลูกนะคะ ใครที่เรียกร้องสิทธิ์เรื่องส่วนแบ่งนะคะ อันนี้จะได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ จะมีคนที่เหมือนกับหนุนคุณให้คุณได้มากกว่าที่คุณคิด สำหรับคู่ที่ มีความหมางเมินนะคะ มีความ คือมันอยู่มันอยู่กันไม่ได้นะคะ แต่งงานกันไปอยู่กันไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีจะจะได้ในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ครอบครัวที่เป็น อยู่ด้วยกันนะคะ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยผู้หญิงในบ้านนะคะ หรือหรือคุณที่เป็นภรรยาเนี่ยจะมีความรู้สึก เขาเรียกว่า เอ่อน้อยใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึก ลึกๆอยู่ในใจเกี่ยวกับอ่า สถานะของตนเองในบ้าน บางทีไม่ถูกกับแม่ยาย บางทีไม่ถูกกับพ่อตา หรือว่า เอ่อ ด้วยความที่ อาจจะแต่งงานกับสามีที่มีฐานะ แล้วตัวเองเป็นคนที่แบบเป็นคนสามัญชนฐานะปานกลางอะไรเงี้ยนะคะ แล้วสามีร่ำรวยกว่าทำให้ที่บ้านเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับ ลักษณะครอบครัวนะคะของคนวันพุธในสัปดาห์นี้ที่บุ๊กอ่านไพ่ออกมาได้นะคะ แล้วก็ขอจับสามใบนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ สุขภาพนะคะ ของคนวันพุธ แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ ผู้หญิงนะคะ อันนี้ต้องไปตรวจนะคะ อาจจะเป็น มีอาการเกี่ยวกับเป็นเป็น เป็น เขาเรียกอะไรโรคของผู้หญิงอะค่ะนะ ก็ไปตรวจดูได้นะคะ มันเป็นโรคที่รักษาได้เนาะเป็นโรคผู้หญิงแบบอ่า เกี่ยวกับ มดลูกเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามใบที่เปิดขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่ามีคนเกื้อหนุนคุณจริงๆนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ มีคนเกื้อหนุน มีคนที่คอยช่วยเหลือนะคะอ่า วาวาทศิลป์ดีนะคะคำพูดคำจาของคุณอย่างที่บอกว่าคุณต้องพูดนะคะ คุณต้องพูดเพื่อให้เพื่อให้อ่าคนที่เขาพร้อมจะช่วยคุณเนี่ยอาสาช่วยเหลือนะคะ ไม่ใช่หว่านล้อมหรือหลอกล่อนะคะ คือเขาจะ ยินดีช่วยเหลือนะคะ ขอแค่คุณอ่ะเอ่อเอ่ยปากบ้าง เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณอ่ะก็ไม่ได้แบบสุขสบายอะไรนะคะ เขาเห็นคุณเหนื่อยมามากเหมือนกันนะคะ แล้วคุณก็ไม่ค่อยแบบจะพูดอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ขอให้คุณพูดนะ มีคนสนับสนุนพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ ในหน้าที่การงานที่มันหนักหนาภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่จะมีเข้ามานะคะ อย่างที่บุ๊กบอกว่าจะมีงานเข้ามาเยอะเลยนะคะ มีงานเข้ามาเยอะจริงๆนะ คือไพ่ขยายออกมาว่ามีงานเข้ามาเยอะจริงๆ <laughs> นะคะ มีงานเข้ามาเยอะจริงๆ อืม แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย อ่า ในเรื่องของความรักอย่างที่บุ๊กบอกไปว่า อ่า ถ้าคุณเป็นคนที่รู้ว่าเขาเป็นคนมากรักนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้ว่าเขามากรักเนี่ย นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้ว่าเขามากรักอยู่แล้วนะคะ ก็ถอยออกมานะคะ ถอยออกมาดีกว่านะคะ ดีกว่าไปไปเจ็บปวด แล้วก็หวังลมๆแล้งๆว่าแบบเขาจะเลือกเราในที่สุดในท้ายที่สุดนะคะ อืม เพราะว่า เอ่อ เราเห็นตัวอย่างกันมาเยอะนะคะว่า อ่า ยังไงเนี่ยเขาก็ต้องเลือกครอบครัวเลือกลูกนะ จริงๆแล้วมันเขาก็เหมือนเป็นคำอ้างมากกว่านะคะ เวลาที่เขาจะไปหรือเขาแบบ หมดความเสน่หาในตัวเรา <coughs> ทำบุญเสริมดวงของคนวันพุธนะคะ อันนี้ไปทำบุญเกี่ยวกับ คู่รักได้นะ ทำบุญเกี่ยวกับความรักนะคะ เอ่อ เอ่อ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ที่เขาแบบ ไถ่ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ไถ่ทั้งแม่ทั้งลูกอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการไม่พรากแม่พรากลูกไม่พรากครอบครัวนะคะ ช่วยเหลือครอบครัวที่ลำบากนะคะ ให้เขามีชีวิตอยู่สบายขึ้นนะคะ เลี้ยงดูพ่อแม่ของเรานะคะ ให้ท่านแบบ อ่า นั่งกินนอนกินอยู่บ้านนะคะ ให้ท่านหยุดทำงานได้แล้ว แล้วก็ เอ่อ ทำบุญกับเด็กด้วยนะคะ ทำบุญกับเด็กได้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ อ่า ไม่รู้จะไป ไม่รู้จักใครที่จะไปช่วยเหลือนะคะ ก็เด็กแถวๆบ้านนะคะ ที่ครอบครัวเขาได้โอกาสนะคะ ก็เข้าไปช่วยเหลือได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆวันพุธก็มีประมาณนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆวันพุธดำรงอยู่ในความถูกต้อง แล้วก็ได้รับ ได้รับความยุติธรรมกันทุกคนนะคะ หลุดออกจากพันธนาการที่มันว้าวุ่นใจนะคะ แล้วก็ขอให้มีชีวิตที่ดีต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ คนวันพุธนะคะ อาทิตย์หน้าพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ได้โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ